โอ้โหเอาละครับ เจอสัตว์ประหลาดแล้วอุ้ย โอ้โหวิ่งไม่สุดเลยครับ ไม่หยุดเลย โอ้โหตะเพียนครับใสสวย มีอาการครับจมไปแล้วโอ้โหตะเพียนใหญ่ครับตะเพียนใหญ่ นะครับตอกลงไป ตอกลงไปมิดเลย โอ้ยตะเพียนหางแดง ไซส์นี้เลยครับ ไซส์ใหญ่จริงๆปกติเจอแต่ไซส์เล็กๆนะครับ ตะเพียนไซส์ดี หนักอึ้งครับไม่รู้อะไร ซักเกอร์หรือเปล่า ไม่ใช่ครับอุ้ยสวายผิดคิ้วมายังไงครับ สวายครับ ไปไหนไปไหน มามา